ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ อ่าวันนี้อยู่ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับอ่าสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะครับไม่แท้นะเหรียญนี้ วัดท่ากระบือนะปีสามสามนะครับเห็นไหม อ่าหลายคนน่าจะคิดว่าหลวงพ่อรุ่งอาจจะมีเก๋แค่พอสอลึกๆใช่ไหมแปดสี่อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ถ้าพูดกันตรงๆก็เป็นยุคใหม่ละปีสามสามเนี่ย อ่าก็ยังมีเกนะครับเพราะว่าพระมีราคาก็เลยมีของปลอมลอกเลียนแบบออกมานะอ่าไม่ใช่ว่าเราอ่าพระยุคใหม่ไม่มีเกนะครับคือพระอะไรก็แล้วแต่ที่มีราคาเนี่ยอ่าหรือว่าของอะไรก็แล้วแต่ที่มีราคา อ่าคนอยากได้เยอะอ่าความต้องการสูงเนี่ยย่อมมีของปลอมลอกเลียนแบบนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าเหรียญกระสาบอ่าธนบัตรอะไรพวกนี้อ่าต่างประเทศอะไรพวกนี้นะที่หายากๆอ่ะอ่าจะรอจนพระผง อะไรพวกนี้นะครับพอถ้ามีราคาแล้วเนี่ยจะต้องมีของปลอมลอกเลียนแบบออกมาแน่นอนอ่าเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นเหรียญหลวงพ่อรุ่ง รุ่นนี้ปีสามสาม เอนะครับเหรียญนี้ อ่าหลายคนอาจจะปีสามสามอาจจะไม่มีเก๋อ่ะเช่าได้เช่าได้มีนะครับอ่ะก็ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยเพื่อใครยังไม่ทราบนะครับ เห็นไหมครับพระไพโรจน์พุทธาจารย์นะหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับ อ่าเหรียญนี้ก็ทำคล้ายๆเป็นเหรียญย้อนนั่นแหละเป็นเหรียญย้อน เห็นไหมคล้ายกันกับรุ่นแปดสี่ นะครับ พระครูรุ่งนะครับเห็นไหมครับเวลาเราส่องไปเนี่ยพระเก๋เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นถึงความไม่คมเลยชัดได้อย่างชัดเจน อ่าเห็นไหม เพื่อนๆดูตัวหนังสือต่างๆนะครับคือเขาขึ้นไม่เป็นแท่งไงเห็นไหมครับ จอจานเห็นไหม อ่า สระอุหัวเหวนทอมันเท่าเห็นไหมครับ อ่ามองไปเหมือนดอเด็กนะประมาณเนี้ยคือ ถ้าเราไม่ได้อ่าเราเกิดจากการทอดพิมพ์มาอะไรพวกนี้ตัวหนังสืออะไรพวกนี้เขาจะเบลอไปใช่ไหมครับอ่าคำว่าพระครูเห็นไหม ไม่ลึกเลยหน้าตาหลวงพ่อเนี่ยเบลอๆไปนิดนึงเห็นไหมครับ อ่าเราจับจุดได้เลยอ่ารอยหรือจีวรไม่คมนี่หนึ่งเห็นไหม นี่ครับ คือโดยเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆอ่าคือมองภาพรวมอย่าไปดูพวกตำหนิก่อนนะครับผมแนะนำนะครับเพื่อนดูพวกภาพรวมตัวหนังสือใช่ไหม อ่าขึ้นดีไหมอ่า ตรงไหน เป็นอย่างไรนะครับแล้วเราค่อยมาพิจารณาตำหนิ ทีหลังก็ได้ อ่าคือโดยโดยแรกนะถ้าผมผมจะส่องนะผมก็จะส่องดูภาพรวมก่อน อ่าจะได้ไม่ลอกตาเราไงถ้าเรามุ่งไปดูตำหนิเนี่ย เช่น อ่ามี รอตรงรอแตกอะไรพวกเนี้ยอ่าอาจจะดูได้เพราะว่าเขาก็รู้ไงเขาก็ทำมาแต่ว่าเส้นพวกเราตรงนี้ก็อาจจะไม่เหมือนแต่ว่าถ้าเราดูภาพรวมได้เนี่ยก็จะเป็นการดีสุดนะครับเห็นไหม นะครับพอเราดูเนี่ย อ่าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับดูภาพรวมก่อน อ่าเห็นไหมยันมีความตื้นระเบือนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีความลึกคมชัดนะครับเหรียญเนี่ยเขาเหมือนจะทำว่าเป็นเหรียญสึกนะครับแต่ตามจริงเนี่ยเป็นความสึกที่ไม่ได้เป็นธรรมชาติเลยนะอ่าผมเคยอ่าอธิบายไว้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น คลิปหลวงพ่อทวนวัดหนองผังตู้นะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปชมได้เหรียญนั้นค่อนข้างที่จะแท้ดูง่ายในการพิจารณาพระสึกนะครับกับพระ สวยเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะหลักการพิจารณานะครับก็ถ้า พระเพื่อนๆสึกลองไปดูคลิปนั้นดูเพื่อจะเป็นประโยชน์นะอ่าก็แนะนำไว้นะครับแต่สำหรับเหรียญนี้นะครับไม่แท้นะครับเพราะว่าเบอร์นะครับนะ ไม่ความลึกคมชัดนะครับเห็นไหมครับเหมือน เหมือนจะคมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆพอดูแล้วจริงๆเนี่ยไม่คมนะอ่านี่ แล้วก็เหมือนจะทำว่า สึกแต่ว่าไม่สึกอ่าพูดง่ายๆถ้าสึกเนี่ยเอาเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อนๆไอ้ขอบข้างล่างข้างๆข้างล่างเนี่ยก็จะต้องไปแล้วก็เห็นไหมแต่ว่าอันนี้ยังตั้งคมๆอยู่แบบนี้เห็นไหมครับด้านล่างไม่สึกเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์นี้น่าจะไม่ผ่านการใช้พอไม่ผ่านการใช้เนี่ยก็จะเบลอไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ฝึกนี่อันนี้คือหลักการพิจารณาเบื้องต้นนะอ่าก็จะ อาจจะ ฟังดู พิจารณายากแต่ว่าไม่ยากเห็นไหมตรงเนี้ยเอาเพื่อนๆดูบริเวณด้านขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยเขาเหมือนจะเป็นผาศึกใช่ไหมแต่แบบเนี้ยคือเบอร์ อ่าด้านขวานะครับเบอร์ไป นะ อ่าแล้วก็ครอบตรงครอบตัดอ่ะจะต้องมีของแท้ดูเป็นแบบอย่างก่อนแต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยองค์เนี้ยถ้าเราไม่มีของแท้นะเพื่อนๆดูบริเวณตัวหนังสือนะครับอ่าถ้าเบอร์ ไม่ตั้งหรือคมชัดเนี่ยโอกาสเก๋สูงเลย อ่านะครับ อ่าแบบองค์เนี้ยเพื่อนๆลองพิจารณาดูก็จะเห็นความแตกต่างจากของแท้น่าจะชัดเจนเพราะผมส่องให้ค่อนข้างชัดนะครับแต่ว่าผมไม่มีพระแท้มาส่องให้เพื่อนๆดูคู่กันนะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่ด้วยนะครับอ่าที่ไม่มีของแท้มาให้นะอ่าเพราะว่าผมไม่มีจริงอ่าถ้าเป็นผ่านจังหวัดกาญเนี่ยอาจจะมีมาให้คู่กันนะแต่ถ้าเป็นจังหวัด อื่นๆเนี่ยผมหาค่อนข้างยากอ่ะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถศึกษาหลักการการดูอันนี้ไปเป็นอ่า ความรู้ไม่มากก็น้อยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้ามีก็จะพยายามเอามาให้ดูเพราะว่าถ้าเป็นปีสามสามเนี่ยอาจจะผ่านมือแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับถ้ามีก็จะนำมาทำเป็นคลิปพระแท้ให้แล้วกันก็ลองเปรียบเทียบกันดูวันนี้ก็อยากมาแนะนำเป็นพระไม่แท้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ